สวัสดีค่ะ การเรียนรู้ผ่านคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ A Access ค่ะ A Access คือการเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ การเข้าถึงการเดินทาง ทีนี้จากภาพที่เราเห็นอะไรคะ เราเห็นการเดินทางในรูปแบบต่างๆนะคะ โอ้โห ระบบโลจิสติกมากมายเลยนะคะ ในการเดินทางการท่องเที่ยว เราแน่นอนเราได้เห็นว่า เราต้องอาศัยการเดินทาง แล้วเราพอจะนึกออกไหมคะ ว่ามีการเดินทางอะไรบ้างที่เราได้มีประสบการณ์ใช้อยู่ เครื่องบินแน่นอน หลายหลายคนได้ใฝ่ฝันอยากจะเดินทางด้วยเครื่องบิน หลายหลายคนใฝ่ฝันว่าอยากจะทำงานบนเครื่องบินนะคะ รถบรรทุกเกี่ยวอะไรกับการเดินทางคะ รถไฟ เรือขนส่งสินค้านะคะ เกี่ยวอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ อันนี้เป็นสไลด์สรุปเกี่ยวกับเรื่องของ 5 องค์ประกอบหลักๆของการท่องเที่ยวโดยอาจารย์ดิกแมนที่ได้นำเสนอไว้นะคะ วันนี้เรากำลังพูดถึงความสะดวกในการเดินทาง A Access ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พิจารณาอะไรบ้าง A Access เนี่ยเป็นแนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจคมนาคมขนส่งเพื่อการท่องเที่ยว ธุรกิจการคมนาคมขนส่งทางอากาศ ธุรกิจการคมนาคมขนส่งทางบก และธุรกิจการคมนาคมขนส่งทางน้ำนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อการท่องเที่ยว ความหมายของการขนส่งตามพระราชบัญญัติการขนส่งปีพุทธศักราช 2497 มาตรา 4 ได้กล่าวไว้ว่ามันคือการลำเลียง หรือการเคลื่อนย้ายบุคคลหรือสิ่งของด้วยเครื่องอุปกรณ์การขนส่ง คือยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งรวมทั้งเครื่องทุ่นแรงด้วย ความหมายของการขนส่งทางด้านเศรษฐศาสตร์ก็หมายถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่จัดให้มีการเคลื่อนย้ายคนสัตว์สิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ณ เวลาใดเวลาหนึ่งตามความประสงค์ของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ความหมายและลักษณะของการขนส่งคือการเคลื่อนย้ายนั่นเอง เราจะเคลื่อนย้ายเราก็ต้องใช้ระบบโลจิสติกนะคะ เป็นระบบการจัดการการขนส่งสินค้า โดยที่เราจะต้องมีเรื่องของการพิจารณาว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ความต้องการของลูกค้าถูกที่ถูกเวลาและถูกต้อง ต้องมีการผสมผสานการประสานงานระหว่างข้อมูล การบริหารวัสดุคงคลัง การจัดการวัตถุดิบ การบรรจุหีบห่อ เป็นต้นนะ ทีนี้ในรายละเอียดของการพิจารณาเรื่องของการขนส่งนะคะ ในเรื่องของ access ที่จะต้องคิดก็คือเราต้องคิดเรื่องค่าใช้จ่าย ในบริบทของการท่องเที่ยวเราเองเราก็ต้องคิดว่าเมื่อเราจะขายสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว เราต้องคิดเรื่องค่าใช้จ่าย การคิดค่าใช้จ่ายไม่ใช่แค่การคิดค่าขนส่งนะคะ แต่มันยังรวมถึงค่าขนส่งนี้เป็นค่าขนส่งภายในประเทศหรือระหว่างประเทศ มีภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องไหม มีแพคเกจจิ้งเข้ามาเกี่ยวข้องไหม มีเรื่องของการประสานงาน มีเรื่องของแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะ เรามีหน้าที่เลือกโหมดการขนส่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยว เราใช้เรื่องของปัจจัยในการคำนวณต้นทุนเป็นหลักนะและที่สำคัญที่สุดบางครั้งเราอาจจะต้องยอมจ่ายมากกว่าเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่เร็วกว่าตามความต้องการของลูกค้าเขาอาจจะไม่อยากรอ7วัน นะการขนส่งทางอากาศจึงต้องมาแทนที่การขนส่งทางเรือนะคะ จะเลือกการขนส่งประเภทใดก็ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างไร ต้นทุนปัจจัยต้นทุนและเรื่องของเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทีนี้มีเรื่องของการประหยัดต้นทุนของการขนส่ง นะ ในไดอะแกรมนี้ก็สามารถทำให้นิสิตได้พิจารณาเห็นว่าเรามีทางเลือกหลากหลายในการที่จะส่งมอบสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวเครื่องบิน รถบรรทุกรถยนต์ รถจักรยานยนต์รถจักรยานรถไฟและเรือ จะเลือกเส้นทางใดจะเลือกการเดินทางด้วยวิธีการใดก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการประหยัดต้นทุนเป็นหลักและก็การระยะเวลาในการส่งมอบนะคะ องค์ประกอบพื้นฐานของการขนส่ง ก็ประกอบไปด้วย Operator Vehicle Route และ Terminal นะคะผู้ประกอบการขนส่งยานพาหนะเส้นทางการขนส่งและสถานีขนส่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำมาคิดมาวิเคราะห์ว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรเช่นการเดินทางโดยเครื่องบินผู้ประกอบการการขนส่งคือใครสายการบินยานพาหนะคือตัวเครื่องบินมีกี่ยี่ห้อนะคะมีทางเลือกอย่างไรบ้าง Low cost airline หรือ Premium Airline เป็นอย่างไรเส้นทางการขนส่งเส้นทางการเดินทาง จากกรุงเทพจะไปฮ่องกงมีกี่สายการบินมีกี่เส้นทางให้เราเลือกใช้นะคะเราจะต้องไปขึ้นที่ terminal ไหนเรามีสนามบินที่ไหนบ้าง ในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครเรามีสายการบินนานาชาติ เรามีสนามบินนานาชาติกี่แห่งกันแน่นะคะอันนี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจเรื่ององค์ประกอบพื้นฐานนะนี่เป็นต้นจากไดอะแกรมนะคะจะทำให้เราเห็นว่า ถ้าเรามองทางบกทางน้ำทางอากาศจะมีองค์ประกอบของการคมนาคมขนส่งเพื่อการท่องเที่ยวแตกต่างกันไปโดย split เป็น4หัวข้อหลักคือผู้ประกอบการการขนส่งยานพาหนะเส้นทางและสถานีขนส่ง นะคะถ้าเป็นผู้ประกอบการขนส่งทางบก เราก็ต้องพิจารณาว่ามีรัฐบาลมีเอกชน ทางน้ำเอกชนที่ได้รับสัมปทานนะคะเรือข้ามฟากเป็นต้น ทางอากาศมีรัฐบาลและเอกชนมีสายการบินเอกชนมากมายที่ operate ในปัจจุบันนี้นะคะ ท่าอากาศยานท่าเทียบเรือสถานีขนส่ง นะสถานีรถไฟเป็นต้น รูปแบบการให้บริการการขนส่งก็มีรูปแบบระหว่างประเทศในตัวเมืองระหว่างเมืองนะ ความนิยมที่จะใช้ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะคะ ระหว่างเมืองเนี่ยจะไม่นิยมขนส่งด้วย รถทรัคนะคะแต่จะนิยมขนส่งด้วยรถไฟนะซึ่งประเทศไทยก็กำลังพัฒนาในรูปแบบของการขนส่งด้วยรถไฟเพราะว่าการขนส่งด้วยรถไฟประหยัดต้นทุนมากกว่าการขนส่งด้วยรถยนต์นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะขนส่งได้ครั้งหนึ่งเป็นจำนวนมาก นะการคมนาคมขนส่งเพื่อการท่องเที่ยวก็มีทั้งทางบกทางเรือทางอากาศนะ เคยมีประสบการณ์ทั้ง3ประเภทนี้หรือยังคะแตกต่างกันนะคะการเดินทางท่องเที่ยวทางบกรถเช่าค่ะรถเช่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทในการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะคะรถเช่าในประเทศไทยต่างประเทศมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อนี่คือโลโก้ของแบรนด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Alamo Budget Enterprise Earth AVIS Europcar นะคะ ลูกค้าก็นักท่องเที่ยวก็จะพยายามมองแบรนด์ที่ตัวเองรู้จัก นะคะ หรือจะเป็นนครชัยแอร์นะคะ เป็นต้นการเดินทางโดยรถบัสรถโค้ชนะคะ Oxford Tube นี่นะคะก็เป็น รถโค้ชที่เดินทางระหว่างเมืองออกซฟอร์ดกับเมืองลอนดอนนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง30นาทีนะคะก็เชื่อมโยง2เมืองนี้ได้แบบสบายๆนะคะ Eurostar ค่ะเป็นรถไฟที่เชื่อมระหว่างประเทศนะคะอังกฤษและประเทศฝรั่งเศสลอดอุโมงค์ใต้น้ำนะคะ สวยงาม นะคะน่าเที่ยวชมหรือการท่องเที่ยวในเมืองนะคะผ่านรถตุ๊กๆนะคะผ่าน เจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าผ่านรถเช่ารถจักรยานยนต์การเดินทางทางอากาศนะคะก็มีสายการบินที่รวมสัมภาระรวมอาหารหรือจะเป็น low cost airline ที่ไม่รวมอะไรเลยเป็นต้นนะคะ นี่คือลักษณะของเครื่องบินในรุ่นต่างๆรูปแบบต่างๆที่นิสิตจะได้เรียนลึกลงไปในอีก หัวข้อย่อยๆนะคะหรือในรายวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะคะนี่คือ ลักษณะของ Access ที่จะเกิดขึ้นทางการท่องเที่ยวมีรูปแบบการบริการที่หลากหลาย ก็อยากจะให้เราพิจารณาว่ามันมีการท่องเที่ยวในรูปแบบผ่าน Access ตัวนี้ได้กี่วิธีอย่างไรบ้างนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ